เอาละนอนดิพี่นอนดิ
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ ไหนว่ามันจะเรียนมันจะเรียนละ เดี๋ยวมันเรียนหนังสือ เพราะพวกนี้มันชาวบ้านไม่มีหนังสือเรียนเนี่ยวางเงี้ยเห็นป่ะที่พี่ให้ไปอะวาง เฮ้ยมันไม่เรียนอะครับทำยังไงครับ
ของผมเรียนของผมเรียน
เฮ้ยมันเรียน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 
พี่ดูผมหน่อยของผมดีปะ
เนี่ยดูดิ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี มันต้องเอาไอ้นั่นอะซ่อมแซมอะดีไอ้ที่มันเป็นหนังสือซ่อมแซมอะให้มันเรียนเป็นหนังสือซ่อมแซมอะ คนดูเขาหลับคา stream พี่ตอนสมัยสงครามโลกที่พี่จับ M19 ใส่ยิงเปอร์คืออะไรครับ ไอ้เปียกทุบด้วยดิมึงทุบดิมันถึงจะเลิกเรียนมึงต้องทุบทิ้งนะ
อะไรของผมก็ที่ผมมีอยู่ในตัวเนี่ย
ก็วางดิวางต่อหน้าคนที่มันวางไปเลย
มันไม่เรียนหรอกมันจะเล่นหุ้นไวหลี
เรียนเรียน หนังสือไร้มนไร้มน
อันนี้ผม stream มา12 ชั่วโมงแล้วนะผมบอกก่อน อันนี้เหยื่อล่อไม่ดีอันนี้ไม่ดีมันต้องอันนี้ ไม่ดีไม่ดีทุบทิ้งเลยไม่ดีทุบทิ้งเลยไม่ดีไม่ดีทุบทิ้งเลยไม่ดีทุบทิ้งเลย สังหารโคตรหาคำว่าซ่อมแซมกับคงทนอะคงทน3อะ ให้มันกลับเป็นตัวเดิมก่อนเปียกทุบทิ้งดิ เนี่ยมันจะเป็นตัวใส่หมวกเนี่ย เอาค้อนทุบเอาค้อนทุบ
กูไม่มีครับพี่
เอาแล้วค้อนมึงไปไหนอะ
ผมไม่ได้เอามา
งั้นก็เอามือปล่อยให้มันเรียน ให้มันเรียนเดี๋ยวมันมาเรียนเกรดของมันเอง วางต่อหน้ามันอะเดี๋ยวมันเรียนเองวางดิ วางต่อหน้ามันดิเดี๋ยวมันเรียน
ทำไรอ้วน
ไม่ดีเห็นปะมันจะมีคนมาเรียนเอง เฮ้ยของค้าอมรเทพ หาเกรดครับหาเกรดมึงได้เกรดแล้วมึงกลับบ้านเลยนะกลับบ้านเอามรกตมาแลกอะ แล้วชุดจะไม่มีวันพัง ซ่อมแซมคงทน เห็นป่ะมันจะรอหาเรื่อยๆอ่ะ สะท้อนสองไม่ดี หาคงทนกับซ่อมแซม
สายฟ้าพิฆาต
ต้องซื้อของมันยิ่งซื้อมากมันจะเอาหนังสือดีๆมาขายตะเอ
ไล่มนต์คืออะไรวะเนี่ย
อะไรผมเลขมาแล้วรอบนึงถามคนดูดูดีไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องซื้อต้องหาก่อน เฮ้ยกูเจอคงทนสามใช้น้อยมากใช้น้อยมากใช้มรกต13อย่าทุบตัวกูนะปล่อยมันอยู่บ้านหลังนี้ปล่อยมันอยู่บ้านหลังนี้ มาเอามานี่เอานั่นมาเอาหนังสือมาให้พี่เอาหนังสือมาให้พี่
สื่ออะไรไม่มี
เมื่อกี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้อย่าทุบของพี่นะอย่าทุบของพี่นะ ดีมากดีมากอันเนี้ย เอามานี่เอามานี่ เห็นป่ะแล้วคงทนอะหาคำว่าซ่อมแซม คงทนคือมันพังยากเอาไว้ใส่ปีกเอาไว้ใส่ปีก
เออ
คนดูบอกเอาไว้ใส่ปีก เห็นปะ
เออ
พลังยิงสอง หาคำว่าซ่อมแซม เดี๋ยวก็ไปแล้วครับ ผมหานี่ก่อนแล้วผมจะเซฟไว้ตรงนี้ มึงว่าถ้าเปิดจริงแล้วมันมีบล็อก100 คูณ 100มันตีกันไม่ได้ของไม่หายเนี่ย แบบ ของไม่มีวันหายอะทุกเซิร์ฟอะ แล้วมันเฮ้ยมันเอาของกูไป เฮ้ยมันเอาหนังสือไป ไอ้เหี้ยมันขโมยหนังสือเว้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เปียกต้องหาหนังสืออะ เดี๋ยวเปียกเอาหนังสือมาให้ แล้วมาคราฟแล้วเดินมาเดินหาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปียกเราอยู่นี่นะ รับ คนดูเคยเล่น Minecraft มันมีเซิร์ฟไหนแบบของตกปะส่วนใหญ่ตกหรือไม่ตกอะ เปียกเอา ได้แล้วได้แล้วเอาไปคนละเอาไปสองอันวาง
ยาวๆเลยนะพี่ผมลาออกงานเพื่อมาดูพี่เลย
วางตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ให้มันเรียนอะ
นะครับ
แหลมคมสามไม่ดีเอาต้องหาซ่อมแซมคือเวลาเปียกตีมอนอะชุดมันจะซ่อมเองอะไรเองหมดเลย หาคำว่าซ่อมแซม อย่าตีของพี่นะเว้ยอย่าตีของพี่นะหาคนที่มันไม่แบบไม่ยังไม่เรียนหนังสืออะ อันนี้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ไม่เอาจำไว้นะอันนี้ห้ามตีนะเปียกอันนี้ห้ามตี
อันไหน
อันนี้ห้ามตีเนี่ยที่วางไฟไว้เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหรอมันคือนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไออันนี้ตีได้ตีไปเลย ดูดิอันนี้มันเรียกอะไร คงเอ้ยคงทนคงทนอันนี้คงทน
เขาบอกแล้วว่าคืออันนี้
และอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่มันเป็นพ่อค้าไอ้นี้มันแลกกับพ่อค้า มันคืออันนั้นอ่ะดูดิอันนี้ไม่หายเนี่ยเห็นไหมคงทนยังอยู่ เฮ้ยอ้าวมันคือไหนอ่ะ
ก็บอกแล้วอ่ะคืออันนั้น
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยหาใหม่อีก
ก็บอกอยู่ทำไมพี่ชอบเถียงวะ
ขอโทษว่ะโทษ เอาใหม่ดิทุบใหม่ดิทุบใหม่ดิ ทุบวางใหม่ หาคงทนกับซ่อมแซม โอ้ข่วยเหี้ย
ผมดูอยู่พี่ให้ผมดูไม่ใช่เหรอแล้วพี่จะเถียงผมทำไมเนี่ย
เริ่ม100 ชั่วโมงวันไหนเริ่ม100 ชั่วโมงวันอังคารไม่ก็วันจันทร์นะครับ
พูดเสือได้เลย
ต้องทำ
มันอยู่นี่มันอยู่เต็มเลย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 ตรงนี้เต็มเลย
ไม่ถ้าไม่ทำเดี๋ยวโดนลำ
เฮ้ยนี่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 
มึงต้องวางคนละจุดวางคนละจุดมันจะได้รู้ว่าเป็นคนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าคนไหนเรียนแล้ว ถ้ามึงแลกแล้วห้ามวางอย่างนั้นนะ เรียนยังเฮ้ยไอตัวนี้เรียนอะไรวะ ดูได้ไหม
ต้องแค่ใต้น้ำ
ห้องข้างใต้น้ำไม่ดี ต้องหาให้ตัวไหนที่มันคลิกขวาไม่ได้อะตัวนั้นน่ะถึงจะเรียนได้ ไปเรียนดิ
แห ลมทะลุแหลมทะลุคืออะไรวะพี่
แหลมทะลุไม่รู้อ่ะมึงต้องถามคนในเนี้ย เรียนดิไอ้เหี้ยให้เรียนหนังสือเนี่ยโอ้ยเหี้ยมันเยอะเกินเว้ยเฮ้ยข้างบนคืออะไรวะ
เบาดูจะขุนนกคือเฮียอะไรเนี่ยไปตีมดิ
แหลมทะลุสี่แหลมทะลุสี่ไม่ดี เอาซ่อมแซมเองอ่ะมันจะไม่พัง
เมื่อกี้แล้วก็เจอแล้วพี่อ่ะชอบเถียงหมู
คน อันนั้นมันคงทนคงทนคือมันพังมันนาน แต่มันซ่อมแซมตัวเองไม่ได้มันต้องหาคำว่าซ่อมแซม
พี่ไม่ง่วงเพราะอะไรครับจีบีดดีดจัดหรือเปล่า
นักเดินเยือกแข็ง
ใช่ครับเราจะกินอยู่ เอ้ใครดูอยู่5,000 กว่าคนมึงกดหัวใจรัวๆให้พี่หน่อยได้ไหม จากเล่นไม่เป็นเลยตอนนี้เป็นหมดแล้วไอ้เหี้ย เก่งจัดเลย เรียนยังทำไมของพี่มันไม่เรียนวะ ไอ้เปียกเจอปะ
ซ่อมแซมเจอซ่อมแซมแล้ว
ไหนไหนไหนซ่อมแซมใช้เยอะป่ะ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 
นี่ซ่อมแซมซ่อมแซมนี่ 12 อัน12 อัน
เฮ้ยใช้น้อยใช้น้อยมาก ใช้น้อยมาก เฮ้ยใช้อย่างน้อยอ่ะ
ต่อไปมันคืนนี้นะมันคืนนี้นะมันคืนที่ผมปักไฟนะ
ไหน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 
มันคืนนี้นะคืนนี้นะ
เฮ้ยใช้น้อยมากเลยไอ้น้องน้องน้องไอ้ตัวเออยู่ป่ะไอ้ที่มีติ๊กถูกด้วยอันนี้คือน้อยป่ะ ไปนอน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  นอนดิ เขาบอกใช้น้อยจัด
ขอบคุณผมดิ
ขอบคุณครับน้อง
แต่นี่ให้ผมไม่ใช่เหรอ
น้อยอยู่พี่อันนี้คุ้มใช่ไหม หาคนหาหาพ่อค้าที่รับซื้อหาพ่อค้ารับซื้อก่อน ตามหมู่บ้านมันจะมีพ่อค้ารับซื้อแบบแลกมรกตเหมือนที่พี่บอกว่าให้มึงเอามาแลกอ่ะเห็นไหมไอเอ็นนั้นน่ะ
มันเดินมาไกลแล้วที่นี่มันเดินมาไกลแล้ว
ไหนปล่อยมันเลยเอ้ยขังมันไว้ขังมันไว้ ทำบล็อกขังมันไว้
อยากดีดแนะนำซิกนีน 69 สำหรับสายต้มทักได้ตลอดขวด 60 นะจ๊บ
เฮ้ยนี่
แล้วมันเดินไปไหนเนี่ย
ชุดเร็วใต้น้ำเฮ้ยใช้กระดาษแลก อันนี้ใช้กระดาษแลกไม่คุ้มกระดาษแลกไม่คุ้มมันต้องหาพวกกระจกอะที่รับแลกอะเป็นมรกตอะ เอาเพิ่มป่ะเปียก เยอะแข็งเปียกเอา
ขังมันอยู่ขังมันอยู่
ไม่เอานะเอานี้เพิ่มไหมไอเรียนหนังสือเนี่ย โอ้ยเฮียเอ้ยมันไปไหนของมันวะ เข้าไปข้างในไป ใครจะเรียนอ่ะสองคนมึงอ่ะ หาที่แบบว่ามันของแลกมรกตด้วยนะไอ้เปียกหาของแลกมรกตด้วย ทนแรงระเบิด โอ้ใช้แต่กระดาษ ของฟูอะ โอ้โหไอ้เหี้ยยังกากเลยอะ ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ยังกากเลยว่ะมันเอาแต่แบบ มันไม่เอากระจกเว้ยมันหมอเว้ยเอาแต่กระดาษกระดาษทำยากเว้ย เขาบอกว่า เปียกเขาบอกว่ามันเดินเกินระยะโต๊ะมันเลยหลุดเดี๋ยวพี่หานี่ให้มึงหาไอ้คงทนกับซ่อม
เฮ้ยผมเจอประสิทธิภาพดีปะ
ประสิทธิภาพไม่ดีต้องเอาไปซ่อมแซมกับคงทนเขาบอก ซ่อมแซมกับคงทน งั้นมึงเอาโต๊ะนั้นมาให้พี่มา โอ้ยเฮ้ย ทำไมมันเจอแต่เอากระดาษวะคนดูมันไม่เจอแบบไอ้นั่นน่ะพ่อค้าใหญ่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันกระดาษอีกแล้วอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรวะ หายากนะเว้ยเนาะ เนี่ย ใครได้กระจกอ่ะคุ้มไอ้เหี้ยคุ้มกว่ากระดาษอีกใครบอกว่ากระดาษคุ้มไอ้เหี้ยกระจกอ่ะคุ้ม
เจอปะพี่ตาเจอปะ
ไม่เจอมันให้แต่เอากระดาษแลก เรียนดิ เจอปะ เอาคนแรกถ่านไอเปียกเอาคนแรกถ่านก็ได้นะ จำได้ปะที่เราไอ้บ้านหลังนั้นอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห
โอ้เฮีย
โอ้ย โอ้
ปลูกอ้อยตั้งแต่แรกก็จบละครับ มันโตเร็วปลูกง่าย มันได้ใช้แลกมรกต
แต่มรกตไม่มีตอนเนี้ยหนู
ปรากฏมีเยอะ
ตีกระดอน มรกตมีเยอะเหรอ
ใช่ใช่มีเยอะ
เออมีเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ถ้ารวมในตู้ได้ก็ประมาณ10 กว่านะมั้ง
มันต้องใช้เยอะกว่านั้น
เฮ้ยเจะซ่อมแซมแล้ว
ซ่อมแซมดีมากเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ขังมันไว้เลยขังไว้ขังไว้ขังไว้ ขังไว้ได้ยินไหมขังไว้
ขังโย
เอ้าขึ้นเสียงกับพี่เพื่อ
พ่อพี่ ยอก
ไหนไหนซ่อมแซม
ยอก
มึงต้องเฝ้าอ่ะ ใช่เหรอไอ้เฮียนี่เรียกซ่อมแซมเหรอ
เออนี่ซ่อมแซมพี่ดูดิ
โอ้โห32 เมตรแพงไอ้เฮียอย่างแพงโหอย่างแพง เปลี่ยนดิขังมันเอ
ถ้าแต่เจออันแพงอ่ะ
อเจออันแพงมันแพงหน้าเลือดไอ้เฮียเนี่ยหน้าเลือดมึงต้องเอาอันที่ของพี่แค่12เอง
ไปลืมดูไอ้เหี้ยลืมดูปริมาณเม็ดไอ้เหี้ยไปก่อนเลยมึงไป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  เจ้าอื่นเลยไปไป
ขังไว้เลยขังไว้แล้วอันนี้เลยขังไว้เลยขังไว้แล้วก็ตีทุบตีทีตีเรื่อยๆขังไว้แล้วก็ตีเรื่อยๆ แพงไหมครับ32อ่ะ โอ้ยมันจะไม่เลิกแรกแล้ว ต้องให้มันนอนว่ะ ไม่นอนนี่เช้า เดี๋ยวไปแล้วนะครับคนดู ไว้เจอพรุ่งนี้แล้วกัน คอยไว้มันเจอมาเล่นพร้อมกันวันที่30เปิดจริง พี่ต้องแลกมันจนถึงเวล2มันจะให้ใช้กระจกแลกตัวใส่แว่นตัวเดียว เจอกันครับ ไปแล้ว
เจอกันพี่ตะไปแล้วพี่
เดี๋ยวเพิ่งบอกคนดูก่อนฝันดีคนดูก่อน
เดี๋ยวเราลากยาวจัดอะ
ไปแล้วครับไว้เจอกันไว้เจอกันแล้วก็รอเล่นพร้อมกันนะครับวันที่30เพราะว่าเพื่อนผมบอกผมแล้วแหละ ว่ายังไงก็ต้องรีครับผมทำใจไว้รอแล้วแต่ก็เล่นศึกษาแต่มันก็เสียดายของอะ
โอ้
เพราะว่าพี่คุยแล้วมันบอกไม่ได้ มันต้องเริ่มใหม่หมดเลยต้องสอบเหมือน GTA เลย ผมตามของเขาไม่ทันอยู่แล้วอะต่อให้แบบว่าคนมาเล่นอะ เพราะคนอื่นมันเก่งไง วางบล็อกเป็นแล้วก็บริเวณแผนที่เย็น ใครรอเล่นมันมีใครรอเล่นมั้งไหมเนี่ย รอเซิร์ฟเปิดจริงอะ ผมค่อย stream ยาวเนาะ รอเซิร์ฟเปิดจริงแล้วค่อย stream ยาวดีกว่าเก็บวันใช้แบบนี้ ซิงไง ของที่ทำมา